แต่เอาน้ำหด ส่วนทุเรียนแก อ๋อหนูเล่นยังไงน่ะ พ่อเปียกหรือเปล่า
พ่อเปียกเปียกเต็มเลย
อืม
ที่บ้านก็เปียกแม่ก็
พ่อกาแฟ
ย่าเด็ดเม็ดกาแฟหนึ่งเม็ดสิ
กินได้นะนี่ดำ
ไม่ปู่บอกว่าเม็ดกาแฟย่าไม่เด็ดสักเม็ด
เออเดี๋ยวก่อนช่วงนั้นมันไม่ว่างแต่ช่วงนี้จะว่างแล้วจะว่างมาเก็บละ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ยิงฝั่งโน้น
แมงอะไรมาเกาะ ว้าว
ไม่รู้จำไม่ได้
มีรถขี่ผ่านมาแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ชุบน้ำลงไปใส่
รถดูดซ่วมผ่านมาแถวนี้หรือเปล่า
ใส่เงาะเป็น
ยิงจุดโทษก็ยิงไม่เข้า
พี่ทำไม
ถ้ายิงฝั่งเจ้าบ้านคนเมืองเขานะ
เออก็จะยิงคนแรกเลยใช่ไหม
ก็เขาให้หนูยิงก่อนน่ะ
เอาคนไม่ดียิงก่อน
ปลูกใส่เงาะ
อืม
เงาะกำลังเป็นหน่วยเออเหรอเงาะกำลังเป็นต้น ชุบน้ำใส่เงาะกัน ไม่ใช่เงาะใส่ทุเรียนแก ลงไป
อันนี้ตัวที่อันนี้ชอบนะไปแต่ว่าอันนี้
ดำทำไงนะดำ พอดำเล่นน้ำด้วย ทุเรียนแก ดำเดี๋ยวน้ำตีคืนนะดำไปนั่งอย่างนั้นไม่ได้นะดำ เดี๋ยวเครื่องมันหลุดหนูไปนั่งทับปลายน้ำมาลุกลุกขึ้นก่อน
ฮะ
เดี๋ยวน้ำมันมาไม่ได้เดี๋ยวมันมันจะ มันจะดับเอา
หนูเล่นตั้งแต่เมื่อกี้มันก็มาได้อยู่
อืม
พ่อมันจะเป็นพี่พ่อ
อืมครับ
ชุบน้ำ
ไม่ใช่ดินตรงนี้มันร่วนแล้วก็ล้ม ไปเล่นน้ำกัน
แมวมันไม่ชอบน้ำนะดำ
ตัวนี้ยังสั่นอยู่เลย
ชอบนะอะไรมันยังไม่เดินน้ำ
กาแฟแก
เอาไปให้แม่
มันยังไม่เช้าเลย
ซุปน้ำ ซุปน้ำใส่ผัก
อืม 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 อืม
เก็บซุปใจเปียกหมดแล้วฮะเพื่อน แต่แทงน้ำแกนี่เต็มแล้ว ตรงนี้แกก็ซุปซะละ สูบน้ำอยู่ เดี๋ยวนางเล่นกันจุปากกล้วย พวกน้ำลงไปใส่เงาะ ใส่ต้นทุเรียนแก ทุเรียนตัวนี้ใหญ่ละ ทุเรียนใหญ่อยู่ มันหนัก ปลูกไว้ให้หลานกินปลูกลุมพุนแฮม อันนี้แกว่าบะขามมาเท่าใดแกลงไปใส่บะม่วง ใส่บะม่วงก็ใส่เงาะใส่อัน นั่นก็ มันนอแน่แก อันนี้กำลังเป็นหน่วยที่เป็นหน่วยก็เป็นเพื่อน อันนี้เป็นดอกขมอนนี่ กำลังเป็นดอก ที่เป็นหน่วยรุนแรงฮะเรา เราเก็บบ่ทันเพื่อนช่วงที่ ทำกับทำนานะ ล่นหมด
พ่อเห็น เห็นคนที่ข้างล่างอยู่ ออกลูกอ่ะกำลัง
ร้อยเม็ด ที่สูบขึ้นมาจากคุณน่ะ ร้อยเม็ด แทงน้ำเต็มแล้วเพื่อน เดี๋ยวมันกำลังซับน้ำอยู่เนาะตาว่าวันหน้าเขามาสูบไหม เป็นยังดอกถ้ามันซึมมันก็ซึม เดี๋ยวแกจะไปห้าข้อตอมาใส่ แกว่าตรงนี้ปล่อยมันซึมไปซึมลงมาจากหันเดี๋ยวมันจะซึมเข้าสวนเนี่ยนอกกันว่าเป็นยังดอก ปล่อยมันหัวไว้หัน ใส่ข้าวหลามกันเพื่อน
น้ำมันเต็มหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันซึม ใส่ข้าวหลามกันเพื่อน ไปได้ละ ร้อยเม็ด